ดูสิ เขามาแอบอยู่นี่ เขามาแอบอยู่นี่ ฮะ หุย หากันตั้งนาน ไปอยู่ไหน แม่ก็ร้องหาเด้ มาแอบอยู่นี่นี่เอง ฮะ มาแอบอยู่นี่เหรอ ดู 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 แอบเงียบเชียว ไม่ส่งเสียงเลย เขาหากันตั้งนานนะ เขาหากันตั้งนาน แม่อุตส่าห์พามา หลบไปอยู่คอกวัวตั้งหลายวัน ละเหเร่ร่อนหนีฝน มีอยู่สามตัว ตอนนี้เห็นอยู่ตัวเดียว อีกตัว ตัวสีดำก็เห็นอยู่แป๊บๆ จะไปไหนแล้ว ตอนนี้เห็นอยู่ตัวเดียวอยู่นี่ มาแอบอยู่นี่เหรอ แอบอยู่นี่เหรอ เงียบเชียว ไม่ส่งเสียงเลย แม่ร้องหา ได้เวลากินนม